นี่อบต.ค้าง สวัสดีค่ะ หมู่ 1ค้างพลูเหนือ หมู่ 2บ้านซิน บ้านซินทำไมมาแค่นี้เรา
เหลืออยู่ 3 คนเอง
เหลือ 3 คน
น้อยๆแต่ 100%
หลุมอย่างใหญ่แม่งผ่าน
บ้านหนองเขา หมู่ 5 อ้าว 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 ทำไมบ้านกับพี่มีเหลือแค่นี้
เยอะไหมล่ะ เยอะไหมคะ
เลิศ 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 ใช้ได้ เอาบ้านน้องบัว เออ เอา รอแล้ว รอแล้ว บ้านโนนหินขาวเนาะ หมู่ 9 ทำไมมาแค่นี้เรา
ผมมีแค่นี้ครับ
<laughs>